โอเคครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับหลังจากที่ได้ทำการโมสูตรชุดท่อเดิมนะครับของเจ้า Ducati นะครับ SuperSport S นะครับตัวนี้จะสังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยมีใครที่จะจัดโมกันนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของทางร้านทองดีถ้อยเสียหรือทองดีบิ๊กไบค์นะครับในส่วนประกอบของการโมนะครับเราก็ใช้สูตรไส้ท่อลิเกลียวนะครับแล้วก็โมในส่วนของปลายท่อคู่นะครับเปิดปากให้ขยายขึ้นแล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าจะออกมาชอบขนาดไหนนะครับผม นี่รอบเดินเบานะครับออกเป็นช็อปสปอร์ตนะครับเป็นลูกๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังใกล้ๆกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรอบสูงให้ชมกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องการที่จะสร้างชุดท่อเดิมให้เป็นท่อสูตรนะครับทุกรุ่นทุกค่ายทุกแบบนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่เพจของทางร้านทองดีถ้อยเสียหรือทองดีบิ๊กไบค์นะครับหรือจะโทรสอบถามมาโดยตรงนะครับที่เบอร์ของช่างวัดนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้านะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ